สวัสดีค่ะทุกคนใครที่นะคะ อยาก ได้ Robux ฟรีๆนะคะ แต่เรายังไม่ได้ Robux นะ แต่เราจะเข้าไปทุกคน เพราะเรายังไม่ได้ Robux เลยนะคะ Robux ของเรา มีอยู่0นะคะ รู้บ้างไหมว่าเราทำยังไงถึงจะได้ Robux ฟรีๆออก จากเกม Roblox กันก่อนเลยค่ะ แล้วเรามาพิมพ์ เข้าไปที่ Play Store เลยนะคะ เข้าไปที่ Play Store เลยค่ะ กดเข้าไปที่ Play Store เลยนะคะ แล้วเรากดค้นหาค่ะ ค้นหานะคะ ให้เราพิมพ์เลยค่ะ ก็อินนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะพิมพ์ทุกคนก็พิมพ์ตามกันได้นะคะ ให้เรากดค้นหาทันทีเลยค่ะ แอปนี้เลยนะคะ ถ้าใครดาวน์โหลดต้องเป็นรูปหน้าแอปนี้เท่านั้นนะ พี่ลุงได้ติดตั้งทันทีไปแล้วนะคะ กดเข้ามาเลยค่ะ ถ้าว่าเราอ่านมากที่สุดนะคะ ถ้าเราดู YouTube ดูอะไรแบบเนี้ย ก็จะได้ Robux ทั้งเงิน ทั้งเพชร ก็มารับของขวัญกันได้ตรงนี้นะคะ นี่คือคะแนนเงินที่ว่าเราเพิ่มนะ นี่ว่าถ้าว่าเราอะอยากได้เงินเท่าไหร่ก็อันนั้นเลย อ่ะ อันนี้กดตรงลูกศรตรงนี้นะคะ ทำตามพี่ลุงนะ ไปด้วยดีนะคะ ถ้าไปกดตรงนี้เลยนะคะ กดตรงนี้เลยนะ กดเข้ามาปั๊บนะคะ ก็จะเจอรูปหน้าไอ้สองคนนี้นะคะ เอนี่นะคะ เอนี่ อันนี้ก็จะคือ เหรียญเพชรนะคะ พี่ก็ใกล้จะทำเติมนะ อันนี้ได้กี่ Robux หรอคะ 6,800 บาทนะคะ จาก เงินนะคะ จาก บนล่างค่ะ ได้ 10,205 บาทนะ50 บาทนะคะ ก็ให้เราอะลองไปทำกันได้เลยนะคะ เพราะว่าเราดู YouTube ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะเปิดดูอันนี้ทุกคน ดูเลย พวกเธอก็จะเห็นในฝั่งขวามือเนี่ย
นักศึกษาเธอคุยอะไรกับเพื่อน
เห็นตรงนี้ไหมคะ เห็นตรงนี้ไอ้ที่พี่วงไว้ให้เนี่ย
ยืนขึ้นสิ ไหนเธอคุยเรื่องอะไรกันไหนลองคุยให้เพื่อนๆในห้องฟังด้วยสิ
กด มันก็จะว่า เราจะได้เงินเลยนะคะ
มีเวลาคุยทำไมไม่คุยล่ะ ยืนอยู่
เห็นไหมคะมันก็จะขึ้นปั๊บเป๊ะเป๊ะ
ภาคเรียนนะ หัวหน้าห้องยืนขึ้นสิ
ปั๊บปั๊บเลยค่ะ
เอาครูระหว่างที่ครูสอนเนี่ยถ้าเห็นใครคุยกันยืนมาด้วยนะ
ปั๊บเลยนะทุกคน
นี่ครูจะหักคะแนนไป
อ่ะแล้วก็ดูไปด้วยหัวเราะไปด้วยนะคะ
มากหัวหน้านั่งลงได้ ส่วนนักศึกษาเธอยืนคาบีเรียนนะ
ด มากๆเลยนะคะทุกคน
อ่ะหัวหน้าห้องรายชื่อ Nithi ส่งให้ครูหน่อย
ดูไปด้วยดีไปด้วยนะคะ แล้วก็ได้เงินไปด้วยนะคะ
ขอบใจมากนะหัวหน้าห้อง
ทุกคนก็ลองไปทำกันตามนะคะ มีการ์ตูนที่เราพูดได้นะ สมมติ ว่าเราอยากดูพี่แป้งซีบิงนะคะอันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ ถ้าว่าทุกคนอยากดูพี่แป้งซีบิงนะคะ ก็ ทำตามสายลุงกันเลย ว่าพี่แป้งเลยทุกคนพิมพ์พี่แป้งได้เลย พิมพ์ว่าพี่แป้งเลย ใช่ไหมคะ ตอนที่เรา ดูไปเรื่อยๆอันนี้เขาจะบอกว่าถ้าเราได้รับเงินฟรีๆเต็มๆเลยนะคะ ก็บอกว่าพี่ สระแอพี่สระแอนะคะ แล้วก็กดว่าด้านล่างพี่เซบิงนะคะ ก็จะเห็นไหมคะ พิมพ์ได้ทุกๆที่นะคะ ถ้าเป็นช่องตัวเองก็จะพิมพ์ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ช่อง เราต้องเป็นยูทูบเบอร์นะคะ เดี๋ยวเราพิมพ์ว่า my main name นะคะ จะดูดิ นี่ไหมคะ my main name ก็มีเลยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมทุกคนดูเลย ทุกคนลองไปดูกันได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ